สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ กับการเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในวันที่ เก้า เดือน เก้า ที่กำลังมาถึงนี้ ดวงคุณจะพลิกเปลี่ยนอย่างไร ดีหรือไม่ดี มีอะไรต้องระมัดระวังไหม เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง คำทำนายก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ขอให้รับฟังอย่างมีสติ ฟังเป็นแนวทางก็พอนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตจะดีจะร้าย ก็อยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ มาดูกันว่านับตั้งแต่วันที่ เก้า เดือน เก้า นี้ ดวงคุณจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะ มารับฟังไปพร้อมๆกันเลย ใบแรกอัศวินดาบนะคะ แปดเหรียญ Ace of Wands นะคะ Kings of Wands สี่ไม้เท้า สองถ้วยนะคะ หกดาบ Queen of Wands เก้าเหรียญนะคะ แล้วก็ใบสุดท้าย Star ขอเป็นคำเตือนก่อนนะคะสำหรับชาวราศีพิจิก ก็ขอให้ควบคุมนะเรื่องของอารมณ์ของเราให้ดีด้วยนะคะ ในบางเวลานะเราอาจจะมีอารมณ์โกรธโมโหหงุดหงิดง่ายนะไม่ได้ดั่งใจ อาจจะทำให้เราเผลอทำสิ่งที่มันไม่ดีออกไปได้นะคะ ก็ขอให้นะใจเย็นๆใช้สติในการนำพา ถ้าเรารู้ว่าสติเราเริ่มหลุดแล้วนะคะ ก็พยายามนะเรียกสติตัวเองกลับมาอ่าแล้วก็ค่อยๆคิดนะค่อยๆทำนะคะ ก็จะทำให้คุณไม่เผลอทำสิ่งที่มันไม่ดีออกไป เพราะว่าบางทีอาจจะเกิดจากการถูกยั่วยุก็ได้นะถ้าเราไปหลงกลหรือไปโมโหหงุดหงิด ก็อาจจะทำในสิ่งที่มันจะสร้างความเดือดร้อนให้กับคุณได้นะเราก็ต้องนิ่งให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้ แล้วคุณก็จะเป็นผู้ชนะแบบใสๆเลยนะคะนะถ้าคุณสามารถควบคุมสติอารมณ์นะของตัวคุณได้จากสถานการณ์ที่มันดูเลวร้าย ก็จะพลิกกลับมาดีมากขึ้น แล้วก็จะทำให้คุณได้เจอสิ่งดีๆ มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นมากมายเลยทีเดียวนะคะ ก็เป็นคำเตือนนะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ แต่ในทางในอีกด้านหนึ่ง ชาวราศีพิจิกอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังกับชีวิตก็ได้ทำอะไรทำจริงค่อนข้างที่จะมีเป้าหมายนะชีวิตที่คุณอยากจะทำให้สำเร็จนะคะ มีความขยันหมั่นเพียร แต่ เราอาจจะกดดันตัวเองมากเกินไป อะไรก็ตามแต่นะคะขอก็ขอให้ทำเต็มที่สุดความสามารถ ผลมันจะออกมาอย่างไรนะ เราก็ต้องยอมรับมันให้ได้นะคะ ถ้าเราไปกดดันตัวเองมากเกิน อาจจะทำให้เราทำผลงานออกมาไม่ดีก็ได้ ใครจะกดดันเราช่างเขานะ เราอยากกดดันตัวเราก็พอนะคะ แต่เราก็ต้องทำเต็มที่นะ ถ้ามันเต็มที่แล้วนะ มันก็ เป็น เราจะไม่นึกเสียใจภายหลังนะคะ แล้วก็ความขยันนะ ความเพียรพยายามที่จะนำพาซึ่งรายได้ แล้วก็เงินนะคะ ที่จะเข้ามามากขึ้น จะได้เงินนะ จากการใช้ความสามารถ จากการลงมือทำ จากความเพียรพยายาม ความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ หลังวันที่ เก้า เดือน เก้า นี้ ชาวราศีพิจิกก็ช่วงนี้จะมือขึ้น หยิบจับอะไรก็ดูจะเป็นเงินเป็นทองไปซะหมดเลย แต่ทำงานหนักก็ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ รวมถึงมีโอกาสได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆที่ดีมากๆ เก้า เดือน เก้า ก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดี เหมาะมากนะกับการทำอะไรใหม่ๆนะ เริ่มต้นสิ่งใหม่ อาจจะเป็นการทำงานที่ใหม่ เปิดกิจการร้านค้าใหม่ก็ได้นะคะ ทำสิ่งใหม่ที่คุณไม่เคยทำมาก่อนนะ แต่มีแนวโน้มที่คุณจะทำสำเร็จนะคะ แล้วก็สิ่งใหม่นั้นมันอาจจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงทำให้ชีวิตของคุณดีมากขึ้นนะ การได้ทำในสิ่งที่มันท้าทาย ทำในสิ่งที่คุณไม่คุ้นเคย มันอาจจะยากในช่วงแรก อาจจะสร้างความเครียดให้กับเรา แต่เรา ก็อย่าได้กลัวนะคะ เพราะว่าความสำเร็จอยู่เคียงข้างคุณแล้ว เพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องเพิ่มความใจสู้ เพิ่มความเพียรพยายามเข้าไปอีกนิดนึง คุณก็จะได้รับความสำเร็จที่คุณรอคอยนะคะ หรือถ้าก่อนหน้านี้นะ คุณทำอะไรบางอย่างด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ก็ถึงคราวที่คุณกำลังจะได้รับความสำเร็จแล้วนะคะ สิ่งนั้นมันอาจจะกำลังผลิดอกออกผลกำไรให้คุณได้ชื่นอกชื่นใจก็ได้นะ สิ่งที่คุณทำมันกำลังดีขึ้นเรื่อยๆ เริ่มเข้าที่เข้าทาง หรือถ้าก่อนหน้านี้นะคะ ชาวราศีพิจิกอาจจะมีบางอย่างไม่ได้ดั่งใจ มีความผิดหวังความเสียใจ หรืออาจจะมีปัญหาที่เรายัง ยังไม่สามารถเคลียร์ได้ แต่ในอีกไม่ช้านี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะดีขึ้น ปัญหาได้รับการแก้ไข อะไรที่ทำให้เราไม่สบายใจ ก็จะมาลายหายไป แปรเปลี่ยนเป็นความสุขใจ แล้วก็มีพลังใจมากขึ้นในการทำสิ่งต่างๆ ในการทำเป้าหมายให้ประสบความสำเร็จนะคะ รวมถึงอาจจะเป็นโอกาสดีนะ ที่ถูกหยิบยื่นเข้ามาหาคุณก็ได้นะคะ เป็นโอกาสในการทำงานใหม่หน้าที่ใหม่ๆ ที่เมื่อคุณทำแล้วจะนำพาคุณไปสู่ความก้าวหน้า หรือถึงขั้นได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้นะคะอาจจะได้รับความไว้วางใจมากขึ้นซึ่งโอกาสที่คุณได้รับนะนอกจากจะได้จากคนอื่นแล้วคุณสามารถขวนขวายโอกาสนั้นด้วยตัวของคุณได้นะคะก็ด้วยการลงมือทำเยอะๆหรือการปรับเปลี่ยนมุมมองความคิดนะคิดใหม่ทำใหม่ก็จะยิ่งทำให้คุณมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นมากมายเลยทีเดียวนะคะมีโอกาสที่คุณจะได้แสดงภาวะความเป็นผู้นำ ได้แสดงความกล้าหาญแสดงความสามารถจนเข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะคะอาจจะได้ทำงานกับคนเก่งคนที่มีความสามารถทำงานใกล้ชิดกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะเป็นผลดีนะกับเรื่องของการทำงานนะคะเราจะทำงานเก่งขึ้นมีความเชี่ยวชาญชำนาญมากขึ้นจนสามารถสอนงานคนอื่นก็ได้นะคะจนอาจจะถูกเรียกว่าเป็นอาจารย์ก็ได้นะทำงานจนมีความเป็นมืออาชีพนะคะได้รับการโปรโมททำให้มีความสูงส่งในหน้าที่การทำงานแล้วก็โดดเด่นในเรื่องงานต่างประเทศด้วยใครที่ต้องโคงานกับต่างชาติต่างภาษาทำงานเกี่ยวกับสื่อออนไลน์นะก็ประสบความสำเร็จโดดเด่นดีมากๆนะคะหรือบางท่านนะอาจจะเดินทางไปทำงานต่างประเทศล้วนแล้วดีทั้งนั้นนะคะเป็นการ เหมือนไปไขว่คว้าอนาคตที่ดีนะไปไขว่คว้าความสำเร็จกลับมาที่จะสร้างความภาคภูมิใจให้กับครอบครัวรวมถึงอาจจะเป็นเรื่องของการเรียนต่อก็ได้นะคะบางท่านสามารถสอบชิงทุนไปเรียนต่างประเทศก็ได้หรือไม่บางท่านอาจจะเป็นเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวนะคะนะไม่ว่าจะเดินทางใกล้ไกลช่วงนี้ก็จะประสบความสำเร็จมีโอกาสดีๆมีโชคลาภเกิดขึ้นหรือไม่อาจจะได้เจอเพื่อนใหม่ก็ได้นะคะได้เจอเพื่อนใหม่มีสังคมใหม่ๆที่จะนำพาคุณไปสู่สิ่งที่ดีมากขึ้นเป็นช่วงที่ชาวราศีพิจิกจะได้สร้างรากฐานชีวิตให้มีความมั่นคงขึ้นคุณจะได้เจองานที่ที่มันทำให้คุณรู้สึกมั่นใจนะกับอนาคตของคุณสามารถเติบโตก้าวหน้ากับงานนั้นได้หรือคุณได้จับธุรกิจนะคะทำธุรกิจที่มันสร้างกำไรให้กับคุณเป็นธุรกิจที่ถูกโฉลกกับคุณก็ได้ก่อนหน้านี้คุณอาจจะทำมาหลายสิ่งหลายอย่างก็ถึงเวลาที่คุณจะเจอธุรกิจที่มันเหมาะสมกับคุณมากขึ้นนะคะก่อนหน้านี้คุณอาจจะลองผิดลองถูกนะถูกบ้างผิดพลาดบ้างนะคะดีบ้างร้ายบ้างแต่มันก็หล่อหลอมทำให้คุณได้พบเหมือนพบสิ่งที่ใช่พบ ทักษะอะไรดีๆทักษะใหม่ๆที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะคุณจะได้รับการดูแลเอาใจใส่มีคนมาเมตตาคุณสนับสนุนคุณมากขึ้นนะคะมีเกณฑ์นะที่คุณจะได้เจอคนที่ถูกใจด้วยเจอคนที่เรารู้สึกถูกชะตาเป็นคนที่เข้าใจในตัวคุณมากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็น เหมือนเพื่อนซีนะเพื่อนคู่หู หรือถ้าใครยังโสดนะคะ ก็มีโอกาสได้เจอคนที่ถูกใจนะเป็นคนที่คุณเฝ้ารอคอยมานานเข้ามาเติมเต็มนะในสิ่งที่คุณขาดหายนะคะ เป็นช่วงที่ดวงความรักนะสดใสทำให้คุณมีชีวิตชีวาหัวใจพองโตกันเลยทีเดียวนะบางทีการมีความรักนะคะ มีคนคอยอยู่เคียงข้าง ก็เป็นความโชคดีที่จะเกิดขึ้นนะกับคนโสดชาวราศีพิจิก หรือถ้าเป็นความรักของคนมีคู่นะคะ ก็เป็นช่วงที่คุณทั้งคู่เนี่ยมีความเข้าอกเข้าใจกันดี รักกันมากขึ้นนะคะ ได้สร้างอนาคตที่ดีร่วมกันนะเป็นความรักที่หวานชื่นนะดูมีอนาคตที่ดีมากๆเลยทีเดียว เป็นคู่รักที่น่าอิจฉาอีกหนึ่งคู่เลยนะคะ ก็พยายาม ถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันหนักนิดเบาหน่อยนะก็ต้องพร้อมที่จะให้อภัยกันนะก็จะทำให้ความรักสามารถไปต่อกันได้ยาวๆกันเลยนะคะ หรือถ้าคู่ไหนที่อาจจะยังไม่ได้แต่งงานนะคะ ก็ อาจจะมีการพูดถึง งานแต่งงานมั่นหมายนะคะ หรือบางคู่อาจจะช่วยกันทำมาหากินเพื่อซื้อทรัพย์สินร่วมกันก็ได้นะดูแล้วเป็นคู่รักที่เหมือนช่วยกันสร้างฐานะสร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยกันนะคะ ก็เป็นความมั่นคงอย่างหนึ่งนะที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกนะคะ อุปสรรคปัญหานะที่มันเป็น สิ่งที่ขวางกั้นความสำเร็จของคุณมันกำลังจะมลายหายไปนะคะ คุณสามารถหาทางออกของปัญหา สามารถที่จะคลี่คลายนะสิ่งไม่ดีต่างๆให้ออกไปได้นะคะ และคุณก็ค่อนข้างมีเสน่ห์ด้วยนะในช่วงนี้ เสน่ห์ในการทำมาหากินหาเงินเก่ง มีความโดดเด่นที่ที่มันทำให้มีคนอยากรู้จักคุณ อยากมาร่วมงานกับคุณ หรือคุณอาจจะถูกดึงตัวไปทำงานด้วยก็ได้นะคะ ถ้าเราเก่งอ่ะไม่ต้องกลัวว่าจะว่าจะตกงานนะ มีคนพร้อมที่จะดึงคุณนะไปทำงานด้วยอย่างแน่นอนนะคะ หรือหากใครที่กำลังมองหางานใหม่นะก็ไม่นานนะคะ ก็จะได้งานที่ที่คุณเหมาะที่คุณชอบนะ เป็นงานที่มันเหมาะสมกับความรู้ความสามารถของคุณนะคะ ดวงการเงินก็ค่อนข้างอู้ฟู่ด้วยนะ ชาวราศีพิจิกนะคะ แต่ก็ระวังนะ หาเงินได้เยอะ อาจจะเผลอใช้จ่ายเงินเกินตัวอยู่บ้างนะคะ อาจจะด้วยกิเลสความอยากได้อยากมี อาจจะเผลอใช้เงินแบบไม่ทันได้ยั้งคิด อ่า อย่างเช่นถ้าเราอยากได้สิ่งนี้เราก็พร้อมจ่ายนะ พร้อมเปย์จนขาดการยั้งคิดก็ได้นะคะ ต้องระมัดระวังด้วย เพราะหลายครั้งนะที่พอเราจ่ายเงินซื้อไปแล้ว แล้วกลับมาเสียดายเงินภายหลัง มันก็ไม่ทันแล้วนะ เสียเงินไปแล้วนะคะ ก็พยายาม วางแผนนะการเงินของตัวเราให้ดีก็จะทำให้เงินนะคะสภาพคล่องทางการเงินดีอย่างนี้ตลอดไปแล้วก็ปิดท้ายนะด้วยไพ่สตาร์นะคะความหวังความสำเร็จที่กำลังจะบังเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกหลังวันที่เก้าเดือนเก้านี้นะคะหรือนับตั้งแต่เก้าเดือนเก้านี้ชาวราศีพิจิกคุณจะมีความหวังกับชีวิตขึ้นมาอีกครั้งอะไรที่รู้สึกหมดหวังผิดหวังมันก็ดูเหมือนจะเกิดประกายนะแห่งความหวังปรากฏขึ้นนะคะก็ขอให้คุณมีความหวังในทุกๆเรื่องแม้ว่ามันอาจจะดูริบหรี่ไม่มีทางเป็นไปได้แต่โลกใบนี้ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมเป็นไปได้เสมอนะคะถ้าเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจนะแสงสว่างแห่งความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นนะอยู่เคียงข้างกับชาวราศีพิจิกอย่างแน่นอนนะคะแสงสว่างนะที่จะส่องนำทางคุณไปสู่สิ่งดีๆแล้วก็ความสำเร็จมากมายที่มันกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกนะคะแต่ก็อย่าลืมนะควบคุมสติอารมณ์ของเราด้วยเพราะถ้าเรานะไม่สามารถควบคุมอารมณ์เราได้นะเผลอทำสิ่งที่มันไม่ดีออกไปนะคะอาจจะ ทำลายนะสิ่งดีๆที่อาจารย์กล่าวมานี้ทั้งหมดเลยก็ได้นะยังไงก็พยายามมีสติในทุกๆการกระทำขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยสุดท้ายนี้ขออวยพรให้คุณได้พบเจอสิ่งดีๆนับตั้งแต่วันที่เก้าเดือนเก้านี้เป็นต้นไปนะคะขอให้ดวงเปิดฟ้าเปิดบารมีเปิดนะชีวิตเจริญก้าวหน้าการเงินมั่งคั่งมีคนรักคนเมตตาเฮงปังตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ